ครบรอบ ห้าสิบ ปีโตโยต้าสร้างถนนแห่งรอยยิ้มที่จังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมาบริเวณตลาดร้อยร้าน อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการถนนแห่งรอยยิ้ม Smiling Road ระหว่างบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด กรมทางหลวง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ คณะทำงานโครงการสนับสนุน ดำเนินงานป้องกันปัญหาอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดนำร่อง สอจร ศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน มูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติ สวปทสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทย สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย เอ ไอ ที เพื่อปรับปรุงถนนให้ปลอดภัยใน ห้า ภูมิภาคของประเทศไทย โดยการลงนามในครั้งนี้ นายพินิจเจริญพาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นายวุฒิกร สุริยะฉันทนานนท์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พันตำรวจเอกจักรรัตน์สาริกาพันธ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนายดนัยเรืองสอน ผู้อำนวยการแขวงการทางจังหวัดชุมพร นายอุทัยกันทวงศ์ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชุมพร นายพิสนธนาศรี ผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดชุมพร ว่าที่ร้อยตรีพิสาร นิลยการนนท์ นายกเทศมนตรีเมืองชุมพร ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการถนนแห่งรอยยิ้ม โครงการปรับปรุงถนนให้ปลอดภัยเขตภาคใต้จังหวัดชุมพร บริเวณวงเวียนทางตันซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมครบรอบ ห้าสิบ ปีโตโยต้า ที่จะส่งความสุข สร้างรอยยิ้มให้แก่คนไทย พร้อมเครือข่ายถนนสีขาว และเครือข่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในจังหวัดชุมพร และผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าชุมพร เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี โตโยต้ามีความตั้งใจที่จะบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ลูกค้า ชุมชน และผู้แทนจำหน่าย รวมทั้งส่งเสริมนโยบายภาครัฐเกี่ยวกับทศวรรษแห่งการลงมือทำเพื่อความปลอดภัยทางถนน Decade of Road Safety Time of Action และความปลอดภัยคาร์บอนต่ำ Low Carbon Society ผ่านการสร้างสรรค์โครงการถนนแห่งรอยยิ้ม Smiling Road มีแนวคิดในการดำเนินงานคือ ถนนต้นแบบที่มีความปลอดภัย ผสานด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรกับชุมชน หรือ Eco Safety Road ถนนต้นแบบ ห้า เส้นทาง ห้า ภูมิภาค ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับจังหวัดชุมพรได้ปรับปรุงบริเวณวงเวียนทางตัน ซึ่งเป็นจุดที่มีการจราจรติดขัด และเกิดอุบัติเหตุในจุดกลับรถอยู่เป็นประจำ ซึ่งจะสามารถช่วยลดความเร็วของผู้ใช้รถ และเกิดการหมุนเวียนของรถได้สะดวก ดังนั้น โตโยต้าจึงได้ร่วมมือกับเครือข่ายถนนสีขาว โตโยต้า White Road Society และเครือข่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โตโยต้าอีโคเน็ตเวิร์ก
อาจารย์ในวันนี้ นะครับแต่ตอนนี้น้องๆครับผมฝากนิดนึงสังเกตอยู่สามจุดจุดแรกนะครับก็คือกิจกรรมการ
ปรับปรุงถนนและเส้นทางจราจรโดยใช้หลักการทางวิศวกรรมความปลอดภัยทางถนนผนวกกับการปรับปรุงภูมิสถาปัตย์และสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับพื้นที่
วาดภาพระบายสี นะครับซึ่งเวลาสิบหกนาฬิกาโดยประมาณโดยประมาณ
และเกิดประโยชน์สูงสุด โดยจะดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายใน หก เดือน สำหรับการดำเนินงานถนนแห่งรอยยิ้มนั้นจะอาศัยหลักการทางวิศวกรรมความปลอดภัยทางถนน Traffic Engineering และภูมิสถาปัตย์ Landscape Architecture ซึ่งนำองค์ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมมาจัดวางองค์ประกอบทางธรรมชาติอย่างเหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสองด้านคือด้านความปลอดภัยทางถนน Road Safety โดยจะประยุกต์ใช้วงเวียนในถนนของชุมชน Roundabout เพื่อลดความเร็วและการติดตั้งแถบสะเทือนไหลทาง Longitudinal Rumble Strip เพื่อเป็นการเตือนผู้ขับขี่เมื่อรู้สึกเหนื่อยล้าและเกิดความง่วงพร้อมทั้งสนับสนุนการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านจราจรและส่งเสริมให้เกิดความมีวินัย และน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนไปสู่วัฒนธรรมแห่งความปลอดภัยของชุมชนและด้านสิ่งแวดล้อมจะเลือกใช้วัสดุนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้แก่การใช้สีโฟโต้คาตาลิติกซึ่งจะช่วยดูดอากาศเสียเปลี่ยนเป็นอากาศดีในการช่วยปล่อยก๊าซออกซิเจนช่วยให้ชุมชนได้รับอากาศที่ดีการออกแบบที่คำนึงถึงการใช้วัสดุรีไซเคิล หรือวัสดุที่มีความสามารถในการดูดซับสารประกอบอินทรีย์ไอระเหยจากรถยนต์ได้ ขณะเดียวกันในแง่ความสวยงาม ของทัศนียภาพจะมีการปลูกพันไม้ท้องถิ่นต้นไม้มีคุณสมบัติในการช่วยลดค่ามลพิษทางอากาศได้โดยคำนึงถึงภูมิสถาปัตย์ทางถนนที่เหมาะสมกับการจราจรอีกด้วย นอกจากนั้นยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดชุมชนที่ยั่งยืนโดยรอบถนนแห่งรอยยิ้มด้วยการให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการถนนแห่งรอยยิ้มไม่ว่าจะเป็นการเสนอความคิดเห็นในการปรับปรุงถนนการร่วมปลูกต้นไม้ในชุมชนการนำวัสดุอุปกรณ์หรือสัญลักษณ์ประจำท้องถิ่นมาเป็นส่วนหนึ่งในการก่อสร้างวงเวียนและโดยรอบของถนนซึ่งจะก่อให้เกิดความหวงแหนและร่วมกันดูแลรักษาของคนในชุมชนเอง
ก่อนอื่นกับผมในนามของพี่น้องคนชุมพร ต้องขอแสดงความยินดีกับบริษัท โตโยต้ามอเตอร์จำกัดเพราะทราบว่า แปดพฤศจิกาที่ถึงนี้ เป็นวันที่ บริษัท โตโยต้ามอเตอร์ได้ดำเนินธุรกิจอย่างมีคุณภาพและมีคุณธรรมครบ ห้าสิบ ปี ในประเทศไทย การที่ผมกล่าวเรียนว่าบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ ได้ดำเนินธุรกิจอย่างมีคุณภาพก็คือท่าน นะประกอบธุรกิจ ด้วยการดูแลเอาใจใส่ลูกค้าด้วยดีสม่ำเสมอ นอกจากนั้น ท่านยังประกอบธุรกิจอย่างมีคุณธรรม เห็นได้ชัดเจน ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา คงไม่ใช่ครั้งนี้และคงไม่ใช่งานนี้งานแรกนะครับตลอดระยะเวลายาวนานทางบริษัทได้มีกิจกรรมต่างๆ ที่จะแสดงเห็นถึงความรับผิดชอบของนักธุรกิจคนหนึ่งซึ่งไม่ได้แต่เพียงมุ่งหวังแต่กำไรแต่จะคืนกำไรเหล่านั้นกลับสู่ทางสังคม นอกจากทางบริษัทจะมุ่งหวัง ที่จะปลูกฝังโดยเฉพาะจิตสำนึกของลูกหลานเด็กเยาวชนเรา ที่โตขึ้นมา ก็คงจะต้องใช้ถนน ให้รู้จักการใช้ถนนอย่างระมัดระวังสร้างความปลอดภัยแล้ว สิ่งสำคัญยิ่ง ในเรื่องการรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าวัตถุการก่อสร้างต่างๆหรือการที่จะทำให้ สิ่งที่เป็นมลวัตมลพิษต่างๆได้หมดไปทางบริษัทโตโยต้าก็ยกขึ้นมาเป็นประเด็นที่ดำเนินการ สำหรับ ผมขอใช้ศัพท์ว่าอนุสรณ์ ที่ท่านจะมาสร้างแก่จังหวัดชุมพร วงเวียนที่สี่แยกทางตันที่พวกเรารู้จักกันดี นะครับ ที่ท่านจะกรุณาดำเนินการ เพื่อให้เป็น สัญลักษณ์ เตือนใจพวกเราชาวชุมพร
มีจิตสำนึก ในการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมไทย ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจหลักของบริษัทที่ได้ยึดถือมาโดยตลอด ด้วยการสนับสนุนสังคมไทยในด้านต่างๆ อาทิการสนับสนุนด้านการศึกษา การพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ความร่วมมือกับภาครัฐและภาคีเครือข่ายทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อพัฒนาทั้งทางด้านธุรกิจและทางด้านสังคม เพื่อให้เกิดกิจกรรมที่จะได้ทำร่วมกันเพื่อสังคม จะได้เติบโตอย่างยั่งยืน โดยคำนึงถึงเอกลักษณ์ของชุมชนท้องถิ่น ซึ่งมีเป้าหมายที่จะสร้างถนนต้นแบบเช่นนี้ในแต่ละภูมิภาคทั้งห้าภูมิภาคทั่วประเทศไทย คือภาคอีสาน ซึ่งได้เริ่มดำเนินการไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานี ภาคใต้แห่งที่สองนะครับ ที่นี่นะครับ ที่จังหวัดชุมพร ภาคเหนือ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ภาคกลางที่จังหวัดสมุทรปราการ และภาคตะวัน
ตามที่รัฐบาลได้ประกาศให้การแก้ไขอุบัติเหตุทางถนนเป็นวาระแห่งชาติ จึงให้หน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยกำหนดแผนเพื่อป้องกันและแก้ปัญหา โดยมีเป้าหมายที่จะลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุ และลดความสูญเสียที่จะเกิดแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนั้น